ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวน นาย การ์เด้น something ไม่รู้อ่ะมันคือสวนแถวแถวไหนไม่รู้ ลงสถานีไดมอนด์ฮิลแล้วก็เดินเดินมาก็เจอข้างหลังเป็น แลนด์มาร์คที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปภายในสวนก็จะมีให้เดินรอบๆชม แล้วก็มีเสียงดนตรีคลอสนุกใช่ไหมรื่นรมย์มาก แต่ว่าก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศตึกรอบๆ ตึกเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปวัดกันเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะไปที่ตึกนี้ ตามไปดูเลยค่ะ
Going through a phase, and I don't wanna be here. I just wanna be near.
เฮ้ย อันนี้คือต้นเฟื่องฟ้า ต้นใหญ่มากอ่ะ เฟื่องฟ้าจริงๆด้วย ดูสิ สุดยอดมาก ต้นไม้ที่นี่สวยมาก เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนนี้มา จะมีวัดอยู่ข้างใน คือแบบว่าสวนเมื่อกี้คือสงบเงียบแล้วนะ แต่ว่าในนี้คือแบบ สุดยอดของความสงบเงียบ มีเสียงพระสวด มีกลิ่นสมุนไพรจีน แล้วก็ถ้าถ่ายรูปเนี่ยเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาเตือน แล้วก็มีป้ายเต็มไปหมดเลยว่าห้ามถ่ายรูป ตอนนี้แยกกับเพื่อนแล้ว เป้าหมายของเราคือ ตึกตรงนู้น คือในแมปอะบอกว่าให้เดินไปอีกทางนึงแต่เราเดินไปอีกทางนึง โอ๊ยทำไงดี เราจะพยายามหาทางไปตรงนั้นให้ได้อะมันมีสะพานลอยตรงนั้นอะหรือว่าตรงนี้ข้ามได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดู ถึงแล้วคนเยอะมาก มีความ เป็นสีสี สวยอ่ะ โอ้โห ดูคน สุดยอด ถ้ามาตรงนี้นะ บอกได้เลยว่าควรมาตอนเช้า ตึกสวยมากอ่ะ เป็นสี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 เลย แล้วก็มันเหมือนเป็นลานบาสเกตบอล ก็จะมีแบบเด็กมาเล่นบาสเกตบอล
Can you feel my heartbeat?
วันนี้เด็ด เจอบันไดน้องแบมแล้ว นี่ไง CEO ตรงนี้ ตรงนี้คือฉากมาร์คแบม นี่ฉากนี้ แล้วถ้าเดินไปฝั่งนี้ นี่ ฉากนี้เลย บันไดนี้เลย แล้วถ้าเดินขึ้นมาข้างบน ก็คือฉากนี้ ถ้าไปบันไดตรงนี้ คือฉากแบมแบม ถ้าขึ้นไปข้างบนอีก ฉากมาแบงอีกจำได้เพราะว่ามันเป็นตึกส้มๆอันนี้แล้วมันเหมือนกัน เราเดินมาจากข้างล่างตรงนี้เลี้ยวเข้าไปในซอยโผล่มาตรงนี้ได้ ทุกคนตอนนี้เจออะไรรู้ไหมอุ๊ยน้ำมือมา เจอนกอ่ะมันกำลังหลับอยู่ เพียบเลยอ่ะ คิดว่าน่าจะมีนกพันธุ์อื่นด้วยแหละ
Yeah. And don't they let me when I falter? Winter's embrace. Too much on my plate, a cold up on my face. I'm going
ตอนนี้เราอยู่กันที่มาเก๊านี่ข้างหลังเลยเป็นสถานที่ที่ทุกคนจะต้องมา มันคือนั่นไงไม่รู้อีกแล้วเซนต์หลุยเซนต์พอลนั่นแหละมั้งคือคิดว่าฮ่องกงคนเยอะแล้วนะมาเก๊าคนเยอะกว่าจ้าดูด้านหลัง เยอะมากคือตอนนี้จะบอกว่าหลงกับเพื่อนค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนหายไปไหนแบบคนเยอะมากโอเคทำยังไงดี ฉันจะหาเพื่อนเจอได้ยังไงตอนนี้อยู่ที่สนามบินมาเก๊าแล้ว คือหลังจากหลงจากเพื่อนอะเราเดินแถวๆนั้นแหละ ก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าเอ้ยมันค่ำแล้ว ก็เลยมาที่สนามบินเลย จริงๆคือเราอยากเที่ยวมากกว่านี้ แต่ว่าด้วยเวลามันจำกัดอะเสียดายมาก จะได้กลับไทยแล้ว <gasps> ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า บาย
Together, find us never. Cause you it's you. I'm just trying to stay cozy with you.